พบกับผมอีกเช่นเคย ฝรั่งรถดั้มซิ่งนะครับ วันนี้มีภารกิจเอารถไปเปลี่ยนให้คนขับนะครับ
อะไรวะไม่ช่วงหัวจะเลยวะ
อืม ภารกิจวันนี้นะครับ เอารถไปเปลี่ยนให้คนขับกับลากรถกลับ คันหัวสีเทาไง ชื่ออะไรวะ ซีเอปูนต้าโคนสระบุรี เราเอาคันนี้ไปส่งเขาเสร็จแล้วก็เอาคันนู้นกลับไงเดี๋ยวเคนยกให้
เยอะจะเล่นโอ้โห
ออกเดินทางกันเลยครับ ไปอำเภอตากฟ้านะครับวันนี้
เตรียมออกเดินทางนะครับวันนี้ รถคนขับพังอยู่ที่อำเภอตากฟ้านะครับ เอาคันนี้ไปแทนนะครับ แล้วมีเกิดเหตุอยู่ที่สระบุรีหนึ่งคันนะครับ รถยกกำลังจะยกขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาหางโคเบตเราไปเข็นกลับนะครับ ตอนนี้เติมน้ำมันเตรียมพร้อมออกเดินทางครับ
เติมน้ำมันเสร็จครับ พร้อมออกเดินทางแล้วครับ วัยรุ่นสายแว้นครับ นอนขับเลยครับ
เนี่ย
เจอแล้วครับเจอแล้ว
อ่าแบบ
ที่เราลงมาเปลี่ยนเดี๋ยว
ไม่ใช่เอาไป
เราจะไว้ตรงไหนดีนะนี่
อืม
ปัญหาคือเดี๋ยวเราต้องฝากในปั๊มแก๊สกันมั้งเจอแล้วครับรถคันนี้นะครับ ที่เราจะมาเปลี่ยนผมจะไม่ได้ถอดไอ้นั่นเลยนะยังไม่ถอดหางออกเลยนะ
อืม
เดี๋ยวเราหัวเขาไปฝากในปั๊มแก๊สเขาดีกว่าไม่ดี เอาหัวฝากปั๊มแก๊สเขา เจอแล้วคันนี้เลยครับรถเสียนะครับ เดี๋ยวเรา เอารถมาเปลี่ยนให้แล้ว หัวไปฝากในปั๊มแก๊สก่อนเพราะเราจะไปลากอีกคันที่เกิดเหตุที่สระบุรีนะครับ เนี่ยครับรถ ที่เสียนะครับ อาจจะเรียบร้อยแล้วครับ ควันขาวนะครับ โอ้เราเอารถมาเปลี่ยนให้แล้วนะครับ เปลี่ยนหัวให้เลยครับเอาเป็นรถน้ำมันมานะครับ อันนี้เป็นรถก๊าซนะครับ ได้ไหมได้ไหม ได้มาเลยมาเลย เราจะมาจอดในร้านนี้นะครับ ครับครับครับได้ ขวัญนี่ก็ไก่ย่างนะครับตอนนี้ โอเคได้แล้วได้ที่แล้ว อันนี้เราจะฝากไว้ที่นี่ก่อนนะครับเดี๋ยววันนี้
ระหว่างนี้คนขับ เอาคันนี้ไปวิ่งใช้งานได้เลยนะครับ จะได้ไม่ต้องรอรถนะครับ วิ่งงานกันยาวๆไปเลยส่วนคันนั้นนะครับเดี๋ยว ทำให้ใหม่นะครับ
คนขับเอารถไปแล้วนะครับ นู้นหางอยู่นู่นนะครับข้างนอกนะ
เอารถลงให้คนขับเรียบร้อยแล้วนะครับ แยกย้ายกันนะครับ ผมต้องไป เดี๋ยวผมต้องตีด่วนไปสระบุรี ไปลากรถเสียกลับอีกนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ